กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้จากที่มีประเด็นจากทางชาวเน็ตได้ถกกันว่า ถ้าหากว่าทางบอสบิ๊กจะฟ้องแบ่งสมบัติในส่วนของตอนที่หามาได้ร่วมกันกับทางแพรวพราว จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองพี่น้อง จากที่ในส่วนของทางเพจอีหล่าสาวนา ก็ได้โพสต์บทสัมภาษณ์ย้อนหลังของทางแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่า ย้อนฟังบทสัมภาษณ์แพรวพราวแสงทอง เปิดปมทรัพย์สินหลังเลิกลา ชี้แจงกรณีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องการส่วนแบ่งรายได้จากนาริตะไลฟ์กลุ่มปิด เพื่อนำไปตั้งตัว โดยแพรวพราวยืนยันว่ารายได้ส่วนนี้ทำเพื่อทีมงานทุกคน เป็นเงินหมุนเวียนหลักที่ใช้ซื้อรถ ซ่อมชุด และซื้ออุปกรณ์ เพื่อให้วงอยู่รอด จึงไม่ใช่เงินที่จะแบ่งให้ส่วนตัวได้ พร้อมย้ำชัดว่าไม่เคยไล่ฝ่ายชาย แต่เป็นทางผู้ใหญ่บ้านที่ตัดสินใจก้าวเดินออกไปเอง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของจากที่ทางเพจอีหล่าสาวนาได้โพสต์ย้อนฟังบทสัมภาษณ์ของทางแพรวพราว หลังจากที่ทางเพจได้โพสต์ข้อความดังกล่าว ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านถึงกับเดือดทันทีเนาะพี่น้องเนาะ ถึงสิเป็นในส่วนของบทสัมภาษณ์ย้อนฟังบทสัมภาษณ์ แต่ทางชาวเน็ต FC หลายคอมเมนต์ก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ทันทีว่า ถูกอีกฝ่ายนอกใจใครจะไปทนได้ ไม่มีใครทนได้หรอก ใครจะอยู่จะรับได้ เธอมีชู้ แล้วบอกเขาเดินออกไป ถ้าเธอไม่มีคนอื่น เขาจะออกไปไหม เขาบอกให้เลือกแต่เธอกลับไม่เลือก ป๊าด บางท่านก็บอกว่า ใครจะอยู่ได้ เมียจะเอาชู้มาอยู่บ้านด้วย โอ้ย ข่อยสูนเด้ ว่าซั่น FC ท่านนี้ว่า บางท่านก็ว่า จริงๆ น่าจะแบ่งให้เขาบ้าง ถ้าบิ๊กฟ้องแล้วชนะอีก แม่แพรวพราวไม่ได้เกิดเลยนะรอบนี้ เตรียมตัวไม่เหลืออะไรเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นจั่งใด ตอนเขาขอแบ่งบ่ให้เขา บาดนี้ถ้าเขาฟ้องแบ่งสมบัติ เอาบาดนี้บ่มีเงินเลี้ยงผัวใหม่แท้ๆ หนักเลย ที่ดินบ้านก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เหลือแค่ผัวใหม่ที่คอยโพสต์หวานเอาใจ แค่นั้นแหละ ป๊าด บางท่านก็ว่า รอไปอธิบายกับศาลอีกรอบละกัน รอบนี้เป็นบทสัมภาษณ์ เป็นการประกาศบอกทาง FC ต่อไปเธอจะต้องไปให้การกับศาล ไปขึ้นศาล รอไปสาบานต่อหน้าศาลละกัน ป๊าด บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ต่อไปนี้บ่มีหยังสิเหลือแล้ว ถ้าเกิดว่าบอสบิ๊กฟ้องชนะ เขาได้เงินมา เจ้าของสิยังหยังบาดนี้ เงินก็คือสิใช้เบิดไปแน่แล้วละ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว ว่าซั่นพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า ก็น่าสิให้เขาไปตั้งโตบ้าง เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดผิด เจ้าของเองเป็นคนที่ผิด แทนที่สิแบ่งให้เขาจักหน่อยแหน่ก็ได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เป็นจั่งใด เสียน้อยไม่ยอม บาดที่นี่สิได้เสียหลายคักๆ บาดนี้ถ้าเขาฟ้องขึ้นมา ว่าซั่น นั่นล่ะพี่น้อง แต่ก็ยังมีบางคอมเมนต์ที่บอกว่า เมื่อตัดสินใจก้าวขาออกจากบ้านแล้ว ก็คิดว่าไม่น่าห่วงที่จะมาทวงสมบัติคืน ไปแล้วก็ต้องไปให้รอด ในเมื่อก้าวขาออกไปแล้ว เขาไม่ได้ไล่สักคำ ป๊าด หลายคนก็เข้ามาตอบกลับเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าไม่ได้ไล่แต่ก็เหมือนไล่ไหม ตัวเองมีชู้ใครจะไปทนได้ บางท่านก็บอกว่า ตัวเองเป็นคนผิดแท้ๆ ยังจะมาโทษฝ่ายชาย เบิดคำสิเว้า ไม่ได้ไล่แต่การกระทำแบบนี้ ใครจะรับได้ นางเอ้ย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าให้เขาต้องงัดด้วยหลักฐาน ระดับผู้ใหญ่บ้านแล้ว เขารอบคอบอยู่แล้ว บาดที่นี่ไปคุยกันที่ศาลเท่านั้น ว่าซั่นพี่น้อง ป๊าด นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของประเด็นดังกล่าวนี้ ทางเพจเพิ่นกะได้เว้าถึงแล้วกะย้อนฟังบทสัมภาษณ์เนาะ ในส่วนของทางแพรวพราว ที่เปิดปมทรัพย์สินหลังเลิกรานั่นเองพี่น้อง จากที่มีประเด็นเว้าถึงกันว่า ถ้ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอีหลี ถ้าวันนั้นมาถึง เตรียมตัวให้การในชั้นศาลได้เลย ว่าซั่นพี่น้อง เอา บัดทีนี้ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า